นี่ครับพี่น้องครับเข้ามารอบสองครับมือที่สองกัดหมานคือเก่าครับ นี่ครับเป็นจุ่มเป็นจุ่มนี่ครับ คือตอนที่แรกมาเก็บบ่ได้ทายไว้ครับ มีแต่มาเก็บกองไว้ซื้อครับ นี่ครับ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ดอกงามๆครับ นี่ครับมันจะขึ้นอยู่เป็นหมู่เป็นหมู่ต้องเคลียร์ดีๆนะครับ นี่ครับอีกสองดอกครับพี่น้องครับ ดอกสวยๆครับ
อืม
อันนี้เป็นเห็ดคานะครับเนี่ยนี่ นี่ครับ
นี่เคลียร์ไปเคลียร์มาก็เจอคลองพอดี
ครับนี่เห็ดคาครับ นี่คือกองนึงครับที่เขาเคลียร์ได้ครับ แล้วก็นี่อีกหนึ่งกองครับที่เราเขี่ยกองไว้นะครับ คือดอกกำลังอ่อนกำลังเป็นตะเกียงนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ กำลังเคลียร์แล้วครับอย่าเคลียร์ขามากครับ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเขาจะเคลียร์นะบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าเขาจะมาอีกป่ะครับเดี๋ยวให้ให้เคลียร์กันด้วยครับเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเอากล่องไว้สักก่อนครับ มากับพานต้อมครับมื้อนี้ครับ
เจ้า
มองเก้าครับมองที่ผมมาก็เบาสดใสครับผม นางลงเคลียร์ดีๆเท่าขนาดเห็นบ่นะตัวหนานะ พูน นี่ครับ นะครับ
สาม
เออ สวยครับผมเอามาเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปหาแนวมาใส่กันนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องครับมาเจออีกหมู่นึงนะครับนี่ครับ ดอก บานไว้แล้วครับตอนนี้ ขึ้นเป็นหมู่ครับ อยู่น้ำโพดนะครับ น้องเชี่ยวลงครับ อ่าเก็บสักก่อนครับ นี่ นี่ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอยากให้แม่นแนวเห็ดกินได้เด้คุณนะครับ โอ้ยเลี้ยงลาบสาบอยู่พี่น้องเอ้ยคุณนะ เนี่ยครับโอ้โหอยากให้แม่นเห็ดละโงกเด้คุณนะ เอ้ย ขึ้นอยู่จุ่มเดียวครับคุณนะ โอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดดำมากำลังจุ่มคุณน่ะ
นี่ ฮะ โอ้หลายครับหลายครับอันนี้เห็ดเบื่อด้วยพี่น้องเอ้ยนี่กินว่าไรครับตุยครับนี่ ท่านกินนี่ตุยเลยครับตุยหู นี่ครับมื้อนี้ได้แกงนึงครับมีแต่ดอกน้อยๆจุ่มๆกำลังเสียบครับเอาแกงเดียวพอครับพี่น้องครับเมื่อครับ อ๋อเมื่อครับแก้ว
อีสานลา